สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ่ายควบคุมคุณภาพของหน่วยความเป็นเลิศด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าวของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ได้ทำการทดสอบความชอบค่ะของข้าวพันธุ์ใหม่ของเรานะคะ ซึ่งเป็นข้าวกล้องสีดำเพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือพันธุ์เจ้าก่ำหอมแม่โจ้ หนึ่ง เอ นั่นเองนะคะ โดยเราได้หุงข้าวเจ้าก่ำหอมแม่โจ้ หนึ่ง เอ ค่ะ ทั้งฤดูนาปีและก็ฤดูนาปังนะคะ แล้วนำเอาไปให้คนทั่วไปตามร้านอาหารต่างๆ แล้วก็ตามตลาดต่างๆนะคะ ได้ลองทดลองชิมกันค่ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการชิมข้าวกันค่ะ
มีเงินก็ซื้อได้ที่ไหน มีเงินก็ซื้อได้ที่ไหน และจะต้องทำยังไง และจะต้องทำยังไง สุขภาพที่ดีเป็นหน้าที่ไม่มีขาย สุขภาพที่ดีเป็นอะไรที่ง่ายได้ แค่กินอยู่รู้ออกกำลังกาย ชีวิตก็จะดีน่าใจหาย แต่ต้องทำเอง อ่า ต้องทำเอง ไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง อ่า ต้องทำเอง ไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง กินอาหารครบทั้งห้าหมู่ อย่าชูรสหวานมันเค็มให้มากไป หัดกินข้าวกล้องดื่มน้ำสะอาดโอเคไหม แต่น้ำเปลี่ยนนิสัยไม่โอนะ ใครที่ไม่ชอบกินผัก ถ้าอยากน่ารักต้องกินผักผลไม้ ประโยชน์มหาศาลบำรุงผิวพรรณและร่างกายถ่ายท้องก็สบายสุดๆเลย สุขภาพที่ดีเป็นหน้าที่ไม่มีขาย สุขภาพที่ดีเป็นอะไรที่ง่าย
ข้าวที่ออกสีแดงหน่อยนึง ก็ เวลาทานเข้าไปนะคะ ส่วนที่เป็นข้าวกล้องจะมีความแตกในปากค่ะ แต่ว่าไม่ไม่แข็งค่ะ จะเป็นแบบว่าหนึบเหนียวกรอบค่ะ กรอบแต่ไม่แข็งจะเป็นแบบกรอบแบบ
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบนะคะ
มีเงินก็ซื้อได้ที่ไหน
นำข้าวเจ้าก่ำหอมแม่โจ้
มีเงินก็ซื้อ
หนึ่ง เอ ข้าวกล้องหอมเพื่อสุขภาพนะคะ ไปให้บุคคลทั่วไปที่อยู่ตามร้านอาหารต่างๆ แล้วก็ตามตลาดต่างๆนะคะ ก็ผลก็พบว่า ความชอบของพันธุ์เจ้าก่ำหอมแม่โจ้ หนึ่ง เอ นะคะ ถึงร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษค่ะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
ต้องทำเอง ไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง